สวัสดีครับพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านนะครับ ผมอาจารย์วิโรจน์เทียบทอง เป็นประธานคริสตจักรสัมพันธ์ ภาคกลางเขตหกนะครับ ซึ่งกับผมเองก็เมื่อก่อนนี้ได้รับใช้พระเจ้าที่กรุงเทพมหานคร ในหลายคริสตจักรเหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้ย้ายเข้ามารับใช้พระเจ้า ที่จังหวัดสุโขทัย ซึ่งเกี่ยวข้องกับมูลนิธิบ้านนกขมิ้นเป็นเวลา ยี่สิบสาม ปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น การรับใช้พระเจ้าที่นี่ทำให้เกิดคริสตจักร หลายแห่งนะครับ ก็อยากจะแนะนำให้พี่น้องได้ทราบเกี่ยวกับคริสตจักรสัมพันธ์เขตหกนะครับว่ามีแห่งใดบ้างนะครับ เริ่มต้นก็คือว่า มีมิชชันนารีชื่อพ่อเออร์วินนะครับได้มา ตั้งมูลนิธิบ้านนกขมิ้น ตามพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าในการที่เขานำเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสเด็กยากลำบากมาเลี้ยงดูและมี วัตถุประสงค์ว่าจะต้องนำเด็กนั้นให้รู้จักเรื่องราวขององค์พระผู้เป็นเจ้าจึงได้ตั้งคริสตจักรขึ้นมานะครับเรียกว่าคริสตจักรธารน้ำแห่งชีวิตซึ่งอยู่ที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีเป้าหมายในการประกาศขยายออกไปได้แก่ เด็กหญิงม่าย คนยากจนนะครับตลอดจนช่วยเหลือผู้ที่เป็นคริสเตียน ที่พลัดถิ่นไม่มีสถานที่นมัสการก็ได้มีการรวบรวมตั้งกลุ่มงานประกาศขึ้นเรียกว่า ทีมงานมิชชั่นนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นก็จะมีการประกาศทั่วจังหวัดสุโขทัย จนสามารถตั้งคริสตจักร ได้ทั้งหมดหกแห่งนะครับก็อยู่ที่อำเภอศรีสำโรงสองแห่ง คือคริสตจักรป่าแดงคริสตจักรศรีสำโรงอยู่ที่ทุ่งเสลี่ยมสองแห่งก็คือคริสตจักรทุ่งเสลี่ยมและคริสตจักรธารน้ำแห่งชีวิตที่นี่นะครับ และอีกสองแห่งก็คือที่คลองยางและก็ที่หนองกับซึ่งอยู่ในเขตของอำเภอสวรรคโลกนะครับรวมไปแล้วเขตหกก็จะมีคริสตจักรที่เราดูแลรับใช้ร่วมกันหกคริสตจักรนะครับ สำหรับผมมารับใช้ที่นี่นะครับก็ ส่วนหนึ่งก็มีการทำงานด้านเด็กนะครับแล้วก็ด้านการช่วยเหลือสังคมในเรื่องของ ผู้ด้อยโอกาสในทุกรูปแบบนะครับแล้วก็ได้ประกาศขยายออกไป นะครับสำหรับงานของคริสตจักรที่จะทำในปัจจุบันนี้ก็มีการขยายงานในด้านของการประกาศกับคนทั่วไปตลอดจนเยาวชนด้วยก็ทำให้เกิด มีสมาชิกเพิ่มมากขึ้น ที่เริ่มต้นก็เป็นเพียงแค่สองคริสตจักรครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มีหกคริสตจักรแล้วและมีเป้าหมายว่าในจังหวัดสุโขทัยเรามีเป้าหมายจะตั้งให้ครบทุกอำเภอนะครับนี่ก็คือ มีนิมิตที่จะทำอย่างนี้นะครับเราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้ทรงนำพา เราทั้งหลายผู้รับใช้ทุกคนที่อดทนเนื่องจากเขตพื้นที่จังหวัดสุโขทัยนั้นค่อนข้างจะห่างไกลนะครับในแต่ละอำเภอนั้นบางคริสตจักรก็อยู่ห่างกันถึงสี่สิบกิโลครับแต่เราก็ไม่ย่อท้อเราพยายามที่จะ มีรถรับส่งมีติดตามแล้วก็ทำงานกันเป็นทีมถึงแม้จะมีหกคริสตจักรแต่ก็เป็นทีมเดียวกันเรามีการผลัดเปลี่ยนด้วยนะครับในการที่จะไปช่วยประกาศ อาทิตย์นี้ช่วยคริสตจักร หนองกลับอาทิตย์หน้าต่อไปก็ช่วยคริสตจักรทุ่งเสลี่ยมอย่างนี้เป็นต้นครับให้มีการเคลื่อนไหวในการประกาศอย่างสม่ำเสมอ อีกส่วนหนึ่งตอนนี้เรามีเป้าหมายครับที่จะทำงานขยายคริสตจักรผ่านทางเยาวชนโดยการรวบรวมทุนทางมูลนิธิและตลอดจนองค์กรคริสเตียนต่างๆที่จะเข้ามาเสริมเราครับแล้วก็มีการ สอนเด็กเหล่านั้นที่เขามาร่วมประชุมร่วม ค่ายตลอดจนการที่เราจะได้สอนเขาทุกวันอาทิตย์ครับ ที่ที่เด็กทุนของเราครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับที่ผ่านมาแล้วเราเห็นว่า เด็กที่เราได้เลี้ยงดูในบ้านนกขมิ้นเหมือนกัน ก็มีหลายคนที่เป็นผู้เชื่อตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ก็เป็นที่ประจักษ์ว่ามีเด็กที่อยู่ในการปกครองของเรานั้นได้ถวายตัวเป็นผู้รับใช้พระเจ้านะครับเป็นอาจารย์หลายคนก็เกิดผลในชีวิตก็ยัง ไปเข้าโบสถ์เมื่อเขาโตขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้กระทำครับแล้วก็จะกระทำต่อไป และขอบคุณพระเจ้าสำหรับในในปัจจุบันนี้ก็จะมีการประชุมและก็วางแผนการต่างๆให้เพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะโครงการที่เรากำลังจะเริ่มต้นใหม่นั่นก็คือหมายความว่าเราได้ตระหนักถึงทุนนะครับในการที่จะขยายคริสตจักร โดยเราจะไม่ทำงานประกาศ อย่างเดียวแต่เราจะมีการทำอาชีพด้วย ซึ่งทางทีม mission และนกขมิ้นได้ติดต่อสำหรับงานเกษตรนะครับด้าน ข้าวปลูก ปลอดสารพิษนะครับซึ่งมีผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศมาให้การสนับสนุน ส่วนหนึ่งเมื่อเราไปประกาศเราไปรับใช้พระเจ้าแล้วเราก็กลับมาก็ร่วมกันทำเกษตรร่วมกันเพื่อที่จะให้ผลผลิตนั้นเป็นทุนเสริมในการที่เราจะประกาศรับใช้พระเจ้าและไม่กระทบต่อการถวายทรัพย์หรือว่ากระทบต่อ งบประมาณต่างๆที่เรามีในอนาคตนะครับก็ขออธิษฐานเผื่อด้วยนะครับเพราะว่า เราตั้งมั่นว่าพระเจ้าจะอวยพรเราและจะขยายเพิ่มมากขึ้นนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ที่มีโอกาสได้มาแนะนำและเชื่อว่าพี่น้องจะได้อธิษฐานเผื่อและพวกเราทุกคนก็หวังใจว่าพระเจ้าจะอวยพรเราในท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลงและวิกฤตการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องพึ่งพระเจ้ามากขึ้นครับก็ขอพี่น้องที่จะอธิษฐานเผื่อคริสตจักรนะครับสัมพันธ์ภาคกลางเขตหกจังหวัดสุโขทัยด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายประจักษ์พชะนะครับชื่อเล่นชื่อจักรครับอยู่คริสตจักรสัมพันธ์ธารน้ำแห่งชีวิตนะครับ ออยู่ที่ สถานที่ตั้งนะครับสามสิบสองทับสองหมู่สิบตำบลทุ่งเสลี่ยมอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย นะครับคริสตจักรของเราเริ่มต้นนะครับ จากมิชชันนารีนะครับคนที่มา ประกาศเรื่องราวของพระเจ้ากับเด็กๆนะครับตอนแรกท่านก็อยากจะบุกเบิกคริสตจักรแต่ว่า เนื่องจากท่านมาอยู่ที่กรุงเทพณเวลาแรกแล้วก็เห็นว่าเอ้ยมีเด็กเร่ร่อนหลายคน นะครับซึ่งมีปัญหา ไม่มีบ้านอยู่ไม่มีคนดูแลและท่านก็ได้เอาเด็กๆเหล่านั้นมาเลี้ยง นะครับและหลังจากนั้นเองท่านก็ได้ย้ายจากกรุงเทพมาที่สุโขทัยนะครับมาโดยที่ตั้ง มูลนิธิบ้านนกขมิ้นของเราที่สุโขทัยทุกวันนี้นะครับเพื่อเอาเด็กๆนั้นออกมาจากชุมชนที่แออัดนะครับเพื่อให้เด็กๆได้รับบรรยากาศชนบทแล้วก็เป็นภาพที่ท่านอาจจะมองเห็นว่า ในเมืองมีสิ่งล่อแหลมล่อลวงใจเด็กก็เลยได้ได้นำเด็กมาที่ชุมชนของเราและได้เริ่มประกาศกับคนในชุมชนโดย เริ่มขยายจากบ้านเด็กๆเหล่านั้นมีครอบครัวบางครอบครัวได้ไปทำงานที่มูลนิธิบ้านนกขมิ้นนะครับเป็นพนักงานเกษตรเช่น ทำทำงานเกี่ยวกับดูแลสวนนะครับ และก็ท่านก็ประกาศกับคนงานเหล่านั้นจน เขาเชื่อในพระเจ้าและก็ เริ่มต้นคริสตจักรเกิดขึ้นณเวลานั้นนะครับเริ่มแรกเราตั้งคริสตจักรตามบ้านนะครับบ้านบ้านเด็กนะครับและหลังจากนั้นเราเห็นว่าเอ๊ะพอมีคนมาเชื่อเราก็เห็นว่าที่ทุ่งเสลี่ยมนะก็ น่าน่าสนใจแล้วก็ไป ไป เปิดโบสถ์โดยการเช่านะครับที่ทุ่งเสลี่ยม นะครับแต่ว่าเนื่องจากสมาชิกส่วนมากเป็นคนที่หมู่บ้านน้ำดิบ เราก็เลยกลับมาสร้างเหมือนอาคารเนี้ยครับนมัสการแล้วก็หลังจากนั้นเองเราก็กลับมาที่คริสตจักรที่น้ำดิบแล้วก็ได้สร้างอาคารนี้ขึ้นมาเพื่อร่วมนมัสการเพราะว่าคนส่วนมากที่เชื่อก็เป็นคนในชุมชนนี้นะครับแล้วก็สมาชิกก็ ส่วนมากก็จะเป็นเด็กเยอะนะครับเพราะว่าเป็น ในในงานของมูลนิธินะครับก็คือ ประมาณหนึ่งร้อยคนนะ เด็กก็ประมาณห้าสิบคนได้สมาชิกก็ประมาณห้าสิบคนนะครับตามรายชื่อนะครับ บางคนก็ ไปทำงานที่กรุงเทพบ้างนะครับสภาพคริสตจักรก็ส่วนมากก็เป็นเกษตรกรนะครับทำไร่ ทำไร่นะครับส่วนมากที่ที่คริสตจักรของเราเนี่ยก็เป็นเกษตรกรนะครับการนมัสการของเราก็มีกลุ่มเซลล์นะครับมีกลุ่มเซลล์วันพุธนะครับคืนวันพุธ นะครับแล้วก็ มีโอกาสได้ไปวันพุธเนี่ยกับทีมกับทีม mission นะครับในการประกาศเยี่ยมเยียนนะครับเพราะว่าในในเขตของเรานี่มีห้าคริสตจักรที่เป็นเครือเดียวกันนะครับเริ่มต้นมาจาก มิชชันนารีคนเดียวกันแล้วก็ขยายไปนะครับ แล้วก็ วันอาทิตย์เรานมัสการ สิบโมงถึงเที่ยงนะครับ แล้วก็วันเสาร์นะครับเรามีกิจกรรมกับเด็กๆโดยการสอนเด็กนะครับตั้งแต่ เก้าโมงถึง สิบเอ็ดโมงโดยประมาณนะครับกับเด็กๆนะเด็กๆในชุมชนที่มาจากครอบครัวที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าส่วนมากนะครับเราได้ รับ ทุนการศึกษาจากมูลนิธิบ้านนกขมิ้นแล้วก็ให้ทุนเหล่านั้นกับเด็กๆเพื่อ ช่วยเหลือเขาบ้างเพราะว่าก็ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับในชนบทของเราก็เลย ได้รับทุนจากมูลนิธินะคริสตจักรเราก็เป็นผู้แจกจ่ายแล้วก็ฉวยโอกาสในการสอนเขาในในทุกวันเสาร์นะครับบางคนก็มาร่วมกับวันอาทิตย์ด้วยนะครับก็ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็เป้าหมายนะครับสิ่งที่เราอยากทำก็คืออยากจะประกาศนะประกาศเรื่องราวของพระเจ้าให้กับคนในชุมชนได้รู้และสิ่งที่เราคิดถึงก็คือเหมือนเหมือนเริ่มต้นของคริสตจักรเราก็คือการช่วยเหลือคนในชุมชน นะนำการช่วยเหลือเพื่อการประกาศนะสิ่งที่เราอยากทำนะครับสิ่งที่อยากอยากให้ฐานเผื่อนะครับก็คือการการประกาศนี่นะครับเพราะว่า นิมิตของเราคือ คิดถึงการประกาศพิเศษนะครับการประกาศผ่านทางการช่วยเหลือนี่สำคัญ นะครับสิ่งที่ เรามองเห็นตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเพราะหลายคนถ้าได้รับการช่วยเหลือเขาจะเปิดใจง่ายนั่นคือมุมมองที่ที่เห็นตั้งแต่การรับใช้มานะครับถ้าพี่น้องมีโอกาสได้มาที่สุโขทัยคิดถึงคริสตจักรของเรานะครับถ้าคิดถึงคริสตจักรน้ำดิบนะหรือคริสตจักรธารน้ำแห่งชีวิต ทุ่งเสลี่ยมนี้ก็คิดถึง บ้านนกขมิ้นคิดถึงภูเขากางเขนนะครับถ้าผ่านมาก็มีโอกาสได้มาแวะเยี่ยมเราด้วยนะครับก็ฝากความคิดถึงถึงพี่น้องคริสตจักรสัมพันธ์ภาคกลางทุกๆคนด้วยนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเพชรวังหอมนะครับชื่อเล่นชื่อทวีศิษยาภิบาลคริสตจักรสัมพันธ์ป่าแดงนะครับ ก็คริสตจักรนะครับ เริ่มต้นจากทีมมิชชันนารีจากต่างประเทศได้มาประกาศบุกเบิกจนมีผู้เชื่อ แล้วก็ ตั้งเป็นคริสตจักรนะครับมาสิบกว่าปี และผมก็มีโอกาสได้มาร่วมรับใช้พระเจ้าและก็อยู่ที่นี่มาห้าปีแล้วนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ นิมิตของคริสตจักรนั้นนะครับเรามีนิมิตในการที่จะขยายแผ่นดินของพระเจ้าในพื้นที่ที่เรารับผิดชอบนะครับ ในปีนี้เนี่ยเรามีภารกิจใหญ่อยู่สี่ภารกิจคือหนึ่งเราอยากจะเห็นผู้เชื่อใหม่สิบสองคนนะครับสองเราอยากจะ ให้คริสตจักรของเราเป็นคริสตจักรที่ยังหายใจอยู่ดังนั้นเรามีคืนอธิษฐานในทุกอาทิตย์นะครับเป็นคืนวันศุกร์ สามนะครับเราตอบสนองพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์เรามีทีมประกาศนะครับของคริสตจักรที่จะออกไปประกาศในทุกวันอังคาร นะครับและสี่เรามีเป้าหมายที่อยากจะจัดนมัสการฟื้นฟูใหญ่นะครับในพื้นที่เพื่อให้พี่น้องในชุมชนได้เห็นถึงการนมัสการพระเจ้าได้ยินถึงบทเพลงแห่งการนมัสการพระเจ้านะครับ ดังนั้นเนี่ยสภาพของคริสตจักรนะครับส่วนมากเป็น ผู้สูงอายุนะครับเพราะว่าคนหนุ่มสาวก็จะออกไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับหรือในเมืองใหญ่ๆเพราะในพื้นที่เราเป็นพื้นที่เกษตรแล้วก็ไม่มี งานมากที่จะทำให้คนในพื้นที่ต้องไปรับจ้างนะครับ ก็เลยทำให้สมาชิกส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กและผู้สูงอายุเลยนะครับ ก็จำนวนสมาชิกนะครับประมาณสามสิบห้าคนนะครับแบ่งคนละครึ่งเลยนะครับเด็ก สิบห้าผู้ใหญ่ สิบเจ็ดนะครับปีนี้เรามีผู้สนใจอยู่ห้าคนที่กำลังติดตามผลอยู่และผู้เชื่อใหม่หนึ่งคนนะครับ เป้าหมายในปีนี้เป็นเป้าหมายที่ใหญ่นะเป็นเป้าหมายแรกของคริสตจักรที่เราได้เริ่มทำนะครับแล้วก็ เราปลูกฝังให้สมาชิกมีส่วนในคริสตจักรนะครับไม่ว่าจะเป็นการประกาศการเยี่ยมเยียนนะครับให้ฝึกในการสร้างเด็กๆขึ้นจนเป็นอนุชนในคริสตจักรเป็นกำลังเสริมที่จะเป็นกำลังหลักใน เมื่อเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะครับดังนั้นเมื่อคิดถึงคริสตจักรสัมพันธ์ป่าแดงให้คิดถึงสี่ภารกิจ หลักนะครับคือ ประกาศนะครับมีผู้เชื่อใหม่ในปีนี้มีอยากเห็นผู้เชื่อใหม่สิบสองคนนะครับการนมัสการฟื้นฟูคืนอธิษฐานที่จะไม่มีสักสักอาทิตย์หนึ่งที่เราจะหยุดอธิษฐานกับพระเจ้า นะครับแล้วก็เราอยากจะเห็นวัยกลางคนในคริสตจักรมากขึ้นและมากขึ้นนะครับก็เชื่อว่านี่ก็เป็นนิมิตของหลายๆคริสตจักรเช่นเดียวกัน พระเจ้าอวยพรครับ
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะ ก็ผมก็ ผู้ปกครอง นะผู้ปกครองเทียม หรือชื่อเล่นก็อุเทน <laughs> ก็อุเทนนะฮะก็อยู่ที่คริสตจักรหนองกลับนะฮะคริสตจักรหนองกลับก็ ผมเป็นคนในชุมชนนะฮะคริสตจักรสัมพันธ์หนองกลับเป็นคนในชุมชนก็เติบโต ที่หมู่บ้านของตัวเองนะฮะ ก่อนที่มารับเชื่อพระเจ้าเนี่ยเมื่อก่อนก็ไปมาหลายหลายที่เหมือนกันนะ ไปหลายมาที่หลายหลายที่ ก็มีทีม mission นะประกาศแล้วก็แจกใบปลิว แล้วก็ตามตามเขามานะ เรียนรู้เรื่องราวของพระเจ้าประมาณสัก สองสาม ปีแล้วก็ตัดสินใจรับเชื่อนะช่วงที่รับเชื่อพระเจ้าอยู่นะก็เริ่มเริ่มมีความรู้กับพระเจ้า ขึ้นเรื่อยๆนะก็เห็นว่าพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าที่แท้ แล้วก็ประกาศเรื่องราวของพระเจ้าให้กับพี่น้องคนในชุมชน ช่วงนั้นก็ประมาณได้ประมาณแปดคนนะได้ประมาณแปดคน ก็นำพี่น้องเข้ามานมัสการที่นี่คริสตจักรน้ำดิบ ก็ทางมิชชั่นก็สนับสนุนให้มีคริสตจักรในชุมชน ก็ในชุมชนของผมที่ ที่อยู่นั้นก็หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านใหญ่นะ ประมาณ สามพัน ก็ประกาศเรื่องราวของพระเจ้าแล้วก็ตั้งคริสตจักร ด้วยงบประมาณในส่วนตัวของตนเองนะแล้วก็หรือบ้านของตัวเองนี่แหละ ก็สร้างคริสตจักร ก็นำพี่น้องเข้ามานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะฮะ ก็เป็นคนในหมู่บ้านส่วนมากก็ไม่ค่อยเติบโตกับพระเจ้าเท่าไหร่คือส่วนมากเข้ามาแล้วก็หายนะและมีพี่น้องที่อยู่กับเราเนี่ยก็ประมาณเยอะอยู่แต่ส่วนมากก็เป็นคนที่มีอายุนะถ้าเด็ก เด็กๆเนี่ยจะเข้ามานะช่วงแรกๆแล้ว พออายุสิบเจ็ด สิบแปดก็หายไปนะแล้วจะกลับมาอีกทีหนึ่งก็ประมาณสามสิบกว่าๆนะที่จะเข้ามาที่ที่ผมมองเห็นภาพนะฮะ ก็คริสตจักรของเราก็ประมาณ สามสิบกว่าคนขึ้นไปนะก็มีอาชีพส่วนมากก็ การเกษตรทำใบยาสูบแตงโมแล้วก็ ข้าวโพดส่วนมากนะฮะ แล้วก็เป้าหมายของปีนี้ก็คือนะอยากจะให้มีพี่น้องเข้ามาเรื่อยๆนะเท่าที่ผมดูเนี่ยคนในคนตำบลหนองกลับเนี่ยเป็นชุมชนที่ค่อนข้างจะทำงานหนักและดุเดือด ไม่มีเวลาพักนะ ก็ทุกคนก็ตกอยู่ ใต้อำนาจหนี้สินเยอะนะหาทางออกไม่เจอก็อยากให้เขาได้ยินเรื่องราวของพระเจ้ามากขึ้นแล้วก็มาหาพระเจ้าและให้พระเจ้านั้นทรง ดูแลเขานะฮะ สิ่งที่อยากจะให้อธิษฐานเผื่อก็ให้คนในชุมชนนะครับพอดีคนในชุมชนก็ประมาณ สามพัน กว่าหลังคาเรือนเนี่ยผมคนเดียวเนี่ยก็ หนักอยู่นะก็ เป็นเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่นะ ก็ คิดถึงคริสตจักรของเราก็ โดยในส่วนตัวผมก็ทำ แตงโมเป็นการเกษตรแล้วก็ทำธุรกิจขายแตงโมไปด้วยนะฮะ ก็ให้พี่น้อง สัมพันธ์ภาคกลางที่อธิษฐานนะฮะก็ให้มีผู้รับใช้ของพระเจ้า ที่อยู่ในชุมชนของตนเองเนี่ยมีพระใจกับพระเจ้ามากขึ้นนะฮะ ก็ประกาศเรื่องราวของพระเจ้ามากขึ้นแล้วก็ให้คนในชุมชนนั้นได้ยินเรื่องราวของพระเจ้ามากขึ้น เพื่องานของพระเจ้าและแผ่นดินของพระเจ้านั้นจะได้ขยายออกไปนะฮะ ก็ขอ ฝากพี่น้องสัมพันธ์ภาคกลางที่อธิษฐานเผื่อด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อศิคลินจตินะครับ หรือชื่อเล่นชื่อ ยากอบนะก็ได้มีโอกาสมารับใช้พระเจ้า ที่คริสตจักร สถานประกาศศรีสำโรงนะครับ ก็สถานประกาศศรีสำโรงก็เป็น สถานประกาศที่ไม่มีผู้รับใช้เนาะ คือก่อนหน้าผมนะก็มีผู้รับใช้อยู่แล้ว ประมาณสามคนนะฮะแล้วก็เขาก็ทำเสร็จแล้วเขาก็ไป หลังจากนั้นกับผมก็ได้มานะฮะดูแล้วก็มองว่าเออน่าจะ ทำพันธกิจของพระเจ้าได้ก็เลยได้มีโอกาสคุยกับครอบครัวนะฮะแล้วก็พร้อมกับภาระใจที่เราอยากจะบุกเบิกคริสตจักรก็เลยได้มีโอกาสไปทำคริสตจักรที่นั่นนะฮะก็ได้มีโอกาสประกาศและตั้งเป็นสถานประกาศ ก็ขอบคุณพระเจ้าครับก็ ที่นั่นมีพี่น้องที่สนับสนุนเรา นะฮะก็มี ครอบครัวครอบครัวหนึ่งเขา ได้มีโอกาสให้บ้านเรานะเพื่อนมัสการพระเจ้านะก็เลยเราก็เลยตั้งเป็น home church ที่นั่น ขอบคุณพระเจ้าที่ มิชชันนารีจากทีมสัมพันธ์ทุ่งเสลี่ยมเนาะก็ได้มีโอกาสเข้ามาช่วยนะฮะแล้วก็สนับสนุนในการทำการประกาศในสถานประกาศศรีสำโรงนี้นะฮะก็อาคารที่ตั้งก็อยู่ที่ ยี่สิบทับเก้านะครับหมู่สิบสี่หมู่สิบสี่ ตำบลเกาะตะเลียงนะอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย นะฮะก็ใกล้ๆกับหน้าโรงเรียนเกาะตะเลียงนะครับ ก็มีนิมิตนะฮะในคริสตจักรว่า ปีนี้ เราอยากจะ ตั้งทีมประกาศ นะฮะเป็นทีมใหญ่เนาะเพื่อประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้านะฮะ เพื่อที่จะให้งานของพระเจ้าเติบโตและก็กว้างขวางขึ้นนี่คือนิมิตที่หนึ่งนิมิตที่สองก็คือ อยากจะทำ เกี่ยวกับคน หรือผู้ป่วยติดเตียงนะเพื่อที่ เป็นสื่อในการประกาศกับครอบครัวของเขานะเพื่อให้มีคนกลับใจมาเชื่อพระเจ้าผ่านทางสิ่งที่ทำนะฮะนี่คือนิมิตสองอย่างเนาะ ส่วนสภาพของคริสตจักรนะฮะก็มีพี่น้องสมาชิก ตอนนี้ขอบคุณพระเจ้าครับก็มีอยู่ประมาณประจำอยู่สิบสองคนทุกอาทิตย์นะฮะที่มาร่วมนมัสการพระเจ้าส่วนอีกสองคนสามคนก็ เข้าเข้าออกออกเนาะขอบคุณพระเจ้านะครับแล้วก็มีเด็ก จำนวนสิบคนนะฮะที่ประจำมานมัสการพระเจ้าประจำตอนนี้นะฮะ แล้วก็สมาชิกส่วนใหญ่ก็มีอาชีพ เกี่ยวกับ รับเงินเดือน จากรัฐบาลนะฮะเดือนละหกร้อยบาทเนาะ ส่วนแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเกี่ยวกับ เกษตรกรนะฮะ การนมัสการพระเจ้าก็มีวันอาทิตย์นะฮะที่มีโอกาสรวมตัวกันนมัสการพระเจ้าที่ ศรีสำโรงแล้วก็เป็นลักษณะแบบ home church นะครับพี่น้องครับส่วนวันวันวันอังคารก็มีการประกาศนะครับวันพฤหัสนะเป็นกลุ่มเซลล์นะฮะและมีการอธิษฐานวันพฤหัสมีการศึกษาพระคัมภีร์ด้วย วันเสาร์นะฮะก็ได้มีโอกาสประกาศนะฮะ ส่วนมากการประกาศของเราจะไม่ได้อยู่ที่เฉพาะศรีสำโรงเท่านั้นนะฮะแต่ว่าได้มีโอกาสไปประกาศที่ต่างอำเภออย่างบ้านกง เนาะเพราะว่าสมาชิกส่วนมากมาจากบ้านกงครับก็เลยมีโอกาสไปประกาศตรงนั้น นะครับก็เป้าหมายในปี สองพันสาม ก็อยากจะทำ ทีมประกาศกับอยากจะประกาศกับผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ช่วยคนยากจนเนาะสิ่งที่อยากจะให้อธิษฐานเผื่อก็คือปีนี้มีผู้เชื่อใหม่มาเชื่อพระเจ้าสี่คน นะฮะก็รับเชื่อพระเจ้าแล้วแล้วก็สี่คนอยากให้เขาเติบโตและเวลานี้ก็อยากให้เขาเนี่ยเรียนรู้ หรือมีพื้นฐานของพระคัมภีร์ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สิ่งที่เราทำอยู่เนาะเราก็ไม่สามารถทำให้เกิดผลได้แต่พระเจ้าเป็นผู้ ทำให้เกิดผลได้นะฮะก็คือการประกาศข่าวประเสริฐในละแวกรอบๆนะครับก็อยากจะให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อคิดถึงคริสตจักรเราก็คิดถึงเกี่ยวกับอาคารเนาะไม่ใช่เป็นอาคารนะครับเป็นบ้านเนาะเราใช้บ้านนมัสการพระเจ้าหรือ home church นั่นแหละนะครับก็อยากจะให้พี่น้องมาแวะเยี่ยมเยียนเนาะฝากความคิดถึงให้กับ พี่น้องคริสตจักรสัมพันธ์ภาคกลางทุกคนนะก็ขอบคุณมากครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับผม
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อนิติพงศ์ครับ ชื่อเล่นชื่อมาร์ค นะครับก็รับใช้พระเจ้า ที่คริสตจักรทุ่งเสลี่ยม นะครับแล้วก็ที่ รับใช้ที่สถานประกาศคลองยางนะครับก็ อยู่การรับใช้พระเจ้าที่นี่นะครับแล้วก็คริสตจักรทุ่งเสลี่ยมก็อยู่ในตัวเมืองนะครับตัวเมืองของทุ่งเสลี่ยม นะครับแล้วก็อยู่ใกล้กับ เทศบาลทุ่งเสลี่ยมนะครับ ถ้าหาไม่เจอก็ไปที่เทศบาลทุ่งเสลี่ยมนะครับท่านก็ น่าจะเจอนะครับแล้วก็สำหรับส่วนคลองยางก็ อยู่ตรง ทางรถไฟนะครับก็เขตติดต่อระหว่าง สวรรคโลก กับ ศรีนครนะครับก็ท่านไปถ้าไปทางนั้นท่านจะเห็น นะครับก็สำหรับประวัตินะฮะก็เกี่ยวกับทุ่งเสลี่ยมนะครับก็อย่างที่ ท่านอาจารย์ประจักษ์ได้พูดไปแล้วบ้างนะครับก็เริ่มต้นจากนะกลุ่มผู้เชื่อที่โดยการประกาศของ พ่อวินนะครับแล้วก็มีกลุ่มผู้เชื่อ ที่ได้เข้าไปทำงานที่บ้านนกขมิ้น นะก็มีภาระใจนะก็ได้ประกาศที่ทุ่งเสลี่ยมนะครับก็ทำให้เกิดคริสตจักรกลุ่มผู้เชื่อขึ้นที่นั่นนะฮะแล้วก็ ตั้งแต่วันนั้นนะฮะจนถึงวันนี้นะครับ เราก็ยังเช่าสำหรับที่นมัสการ นะฮะก็เป็นเวลา นะมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับที่เราเช่าแล้วก็ ย้ายที่บ่อยมากนะครับสำหรับคริสตจักรทุ่งเสลี่ยม นะครับแล้วก็สำหรับคลองยางก็นะเริ่มต้นจากการประกาศของอาจารย์พิรชาติกับทีมมิชชั่น นะครับที่เริ่มต้นจากนะครอบครัวหนึ่งหรือว่าคนหนึ่ง ที่เป็นคนเก่าคนแก่ที่นั่นก็คือแม่น้อยนะครับก็เป็นคน คนแรกที่เชื่อที่นั่นแล้วก็เริ่มจากตรงนั้น นะฮะก็เลย มีกลุ่มผู้เชื่อเกิดขึ้นที่คลองยาง นะฮะปัจจุบันนะฮะก็ ก็ยังเช่าที่และก็ขอบคุณพระเจ้าที่ ป้าน้อยก็ยังให้ใช้สำหรับสถานที่ ที่บ้านของท่านเป็นที่นมัสการทุกวันอาทิตย์นะครับปัจจุบันที่ คลองยางก็มี ที่นมัสการร่วมกันทุกอาทิตย์นะฮะก็อยู่ที่ประมาณสามสิบ สามสิบคนนะฮะก็ประมาณนั้น นะครับแล้วก็สำหรับทุ่งเสลี่ยมก็ นะฮะเราก็ย้ายที่บ่อยนะฮะตอนนี้ก็ นะมีผู้ที่มานมัสการด้วยกันนะทั้งเด็ก อนุชนและผู้ใหญ่นะก็อยู่ที่ประมาณหกสิบคน นะฮะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ งานของพระเจ้าเนาะนะครับก็ สำหรับ อาชีพของพี่น้องที่ทุ่งเสลี่ยมก็จะเป็นเกษตรกรนะฮะแล้วก็มีรับจ้าง นะฮะนะเป็นรายวัน นะครับแล้วก็ที่คลองยางก็เป็นเกษตรกรแล้วก็รับจ้างด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นก็สภาพการก็เป็นเกษตรกรครับนะก็ทำให้การเงินคริสตจักรก็นอตามสภาพนะครับสำหรับเป้าหมายนะฮะก็สำหรับคริสตจักรเราก็เราเน้นการประกาศแหละ นะฮะเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่เราทำก็คือเราเน้นการประกาศ ดังนั้นหลายๆอย่างเราก็ทุ่มไปตามการประกาศเยอะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมหรือ องค์กรต่างๆที่เราร่วมมือกันนะฮะแล้วก็ เราก็จะเน้นเกี่ยวกับการประกาศมากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเราจับมือกับทางมูลที่บ้านนกขมิ้น นะให้ทุนการศึกษากับเด็กในคริสตจักรนะครับเพื่อเป้าหมายคือการประกาศ นะเราไม่ใช่แค่เด็กแต่เรานำไป เราเป้าหมายเราไปสู่ผู้ปกครองเขา พ่อแม่ของเขาที่รู้จักพระเจ้าไม่รู้จักพระเจ้า นะแล้วก็หลักการที่เราร่วมมือกันนะสร้างบ้านให้เขา นะเราทำเกี่ยวกับฟุตบอล นะหลายๆอย่างนี้เราก็เพื่อการประกาศเท่านั้น นะฮะก็นี่คือสิ่งที่เราจะทำแล้วก็เราจะให้เป้าหมายก็คือจะให้มีคริสตจักรทุกอำเภอนะฮะอย่างที่ท่านอาจารย์วิโรจน์ได้พูดไป นะครับก็อยากจะอธิษฐานเผื่อสำหรับ ที่คริสตจักรทุ่งเสลี่ยมและก็ที่คลองยางนะฮะก็เกี่ยวกับ สถานที่ นะฮะสำหรับการที่จะ สร้างโบสถ์นะครับอยากจะให้อธิษฐานเผื่อสถานที่และก็อาคารคริสตจักรนะเรายังไม่มีเราอยากจะได้ นะครับแล้วก็อย่างที่สองก็อยากอธิษฐานเผื่อ สำหรับ การตั้งมูลนิธิด้วยนะฮะก็เราก็มีเป้าหมายนะอยากจะให้สำเร็จนะภายในปีนี้นะครับก็อยากอธิษฐานเผื่อเพราะว่า หลายอย่างนะคริสตจักรก็การเข้าสู่ชุมชนก็จำกัดนะครับแต่ถ้าเราเป็นมูลนิธิ นะในการที่เราจะตอบสนองต่อชุมชน นะการยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ นะในการขอสนับสนุน ก็จะมีช่องทางมากขึ้นนะครับก็อธิษฐานเพื่อการตั้งมูลนิธิด้วย นะฮะก็ ขอบคุณพระเจ้านะแล้วก็อยากให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อ นะครับสำหรับ ที่ทุ่งเสลี่ยมนะถ้ามีคริสตจักรทุ่งเสลี่ยมอยู่ที่นั่นด้วยนะครับก็เราคิดถึงนะนะอันนี้คือจะฝากพี่น้องแล้วก็ขอบคุณพี่น้องครับสำหรับมีโอกาสได้รู้จักกันครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ